สวัสดีค่ะทุกคน พี่หมอค่ะ พี่หมอออราเคิลแห่งเพจดูดวงกันเถอะและ channel ดูดวงกันเถอะแห่งนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งกับการทำคลิปดูดวงรายสัปดาห์ให้แก่ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ 15 ถึง 21 มิถุนายน 2563 นี้ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องงานเงิน เรื่องความรักของคนโสดและคนมีคู่ และเรื่องสุขภาพและพิเศษสำหรับรอบสัปดาห์นี้เป็นรอบสัปดาห์ที่ มันเหมาะแก่การดูตัวเลขนะคะ ซึ่งวันนี้พี่หมอพาไพ่ออราเคิลมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลขมงคลประจำสัปดาห์ของคนเกิดแต่ละวันเป็นอย่างไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอังคารทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงชะตาแก่ผู้ที่เกิดวันอังคารในรอบสัปดาห์ที่ 15 ถึง 21 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ พี่หมอขออนุญาตทำนายดวงชะตาให้แก่คุณในเรื่องการงานการเงิน เรื่องความรักของคนโสดและคนมีคู่และเรื่องสุขภาพนะคะ ว่ารอบสัปดาห์นี้จะเป็นว่ารอบสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ และขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยเลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานการเงินกันก่อนดีกว่านะคะ การงานของคนเกิดวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ยงานดีนะคะ ถือว่างานดีเลยทีเดียวนะคะ คนเกิดวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เงินก็มางานก็ดีนะคะ ติดต่อเจรจากับใครนะคะ ก็ประสบโชคประสบลาภประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ ส่วนใครนะคะที่ทำงานประจำนะคะ ตัวคุณเองมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ สามารถติดต่อประสานงานกับแผนกต่างๆ ได้โดยไม่ติดไม่ขัดไม่มีปัญหานะคะ ถือเป็นรอบสัปดาห์ที่เด่นชัดในเรื่องงานมากเลยทีเดียวสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ใครที่ทำงานประจำแล้วมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ก็รอบสัปดาห์นี้ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะคะ คุณยังยึดฐานที่มั่นของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วเงินล่ะเงินของคนเกิดวันอังคารรอบสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะ การเงินรอบสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็จะใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ทำตามอารมณ์อะค่ะในเมื่อเราทำงานหนักมาแล้วนะคะในเมื่อเราทำงานหนักมาแล้วได้ตังมาแล้วนะคะ ได้เงินมาแล้วเราก็จะจับจ่ายไปตามอารมณ์เนี่ยแหละค่ะ ฉะนั้นเงินที่ได้มาก็หมดไปใช้ไปกับเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์นะคะ อยากได้อะไรก็จะซื้ออยากกินอะไรก็จะใช้นะคะอึดอัดใจมาระยะหนึ่งแล้วกับช่วงกักตัวฉะนั้นรอบสัปดาห์นี้เสียเงินนะคะเป็นรอบสัปดาห์ที่เสียเงินรอบจับจ่ายใช้เงินนะคะเนื่องจากเซ็งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนาะอยากใช้เงินนะคะเพื่อบรรเทาทุกข์ในหัวใจนะคะ นะกักตัวกันมานานนะมันก็ทุกข์ร้อนกันบ้างเป็นธรรมดานะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะจ๊ะความรักของคนเกิดวันอังคารรอบสัปดาห์นี้คนโสดอยู่ความรักเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดอยู่ความรักเป็นอย่างไรนะคะอารมณ์อ่อนไหวนะคะอยากมีใครสักคนเข้ามาเคียงข้างแต่ทำยังไงได้ในเมื่อยังไม่ลืมรักเก่านะคะรักครั้งเก่ามันยังตามหลอกหลอนในหัวใจอยู่นะคะยังลืมเขาไม่ได้ง่ายๆนั่นเองนะคะฉะนั้นใครเข้ามาก็อารมณ์หวั่นไหวเป็นธรรมดานะคะและค่อนข้างติดเพื่อนนะคะฉะนั้นนะคะถ้าคุณมีโอกาสไปสังสรรค์นะคะซึ่งไม่ควรเลยนะคะณเวลานี้นะเอาเป็นว่ามันก็ต้องมีบ้างนะคะถ้าเดินทางไปกับกลุ่มแก๊งกวนเพื่อนฝูงเนี่ยมีโอกาสจะได้เจอใครถูกใจนะคะแต่มันก็แค่เป็นความกระชุ่มกระชวยในหัวใจนะคะให้ได้วิดวิดไว้ๆนะคะแต่เอาเข้าจริงคุณก็ไม่เอาหรอกนะคะอย่างที่บอกคุณยังลืมรักเก่าไม่ได้มันยังติดนะคะฉะนั้นเต็มที่ก็ได้แค่กรุบกรุบกิบกิบสนุกสนานกันไปนะคะ มันจะได้เจอใครแหละค่ะแต่ว่ามันได้แค่นั้นนะคะไม่มีอะไรคืบหน้าไม่มีความสัมพันธ์ที่มันงอกเงยนะเป็นแค่อารมณ์กรุบกริบอารมณ์หวั่นไหวอารมณ์อ่อนไหวไปตามประสาของคนโสดนะจ๊ะ อ่ะมาต่อที่ความรักของคนเกิดวันอังคารที่เขามีคู่กันบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไร เป็นรอบสัปดาห์ที่ความรักของคนเกิดวันอังคารนะคะ เป็นรอบสัปดาห์ที่ พี่หมอมองว่าคุณเริ่มหวั่นไหวไปกับสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณเริ่มหวั่นไหวไปกับสิ่งแวดล้อมที่มันพาไปบางครั้งบางคราคุณไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ คนที่อยู่ในที่ทำงานนะคะมันก็รู้สึกดีๆแบบเจอหน้ากันทุกวันอะไรเงี้ยเจอหน้ากันทุกวันพูดคุยกันทุกวันมันมีโอกาสที่คุณจะหวั่นไหวได้ง่ายมีโอกาสปันใจได้ง่ายนะคะซึ่งไม่แปลกนะคะมันเขาเรียกอะไรรักแท้แพ้ใกล้ชิดเจอกันบ่อยๆคุยกันประจำมีอารมณ์หวั่นไหวกันได้ง่ายนะคะฉะนั้นขอให้นึกถึงคนที่บ้านไว้ด้วยนะคะว่าคนที่บ้านเขาก็รอคุณอยู่นะคะทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่เกิดวันอังคารรอบสัปดาห์นี้เป็นรอบสัปดาห์อ่อนไหวง่ายหวั่นไหวง่ายมีโอกาสปันใจไปตรงอื่นได้ง่ายนะคะแต่ว่าจะไปจริงๆหรือเปล่าอันนี้พี่หมอก็ยังไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่าถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยพอมันรู้สึกดีๆกับใครอ่ะใจมันก็ไปอะค่ะ แค่ใจมันปันออกไปมันก็ไม่ดีแล้วนะคะขอให้หนักแน่นหน่อยก็แล้วกันนะคนเกิดวันอังคารรอบสัปดาห์นี้นะคะคนที่มีคู่แล้วนะจ๊ะต้องหนักแน่นนะจ๊ะ อ่ะมาต่อกันที่เรื่องสุขภาพบ้างดีกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะรอบสัปดาห์นี้สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แข็งแรงดีนะคะสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดีแข็งแรงดี พี่หมอไม่ได้มองอะไรที่มันน่ากังวล มองเป็นเรื่องการนั่งนานมากกว่านะคะ มีไพ่นั่งขึ้น2ใบนะคะ มองเรื่องการนั่งนานมากกว่า นั่งนานๆก็จะปวดหลังปวดเอวเป็นเรื่องธรรมดานะคะ นั่งนานๆปวดหลังปวดเอวเป็นเรื่องธรรมดาระวังด้วยนะคะสำหรับคนทำงานมีโอกาสเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะเนื่องจากไพ่สังฆราชขึ้นระวังนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ดูแลตัวเองนี่น่าจะแก่ก่อนวัยด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพอื่นๆนะคะ พี่หมอมองว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนักนะคะยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ ยังแข็งแรงดีนะคะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆพอทุเราเบาบางไปได้ด้วยการกินยาเนี่ยแหละจ้ะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะคะ ขอทิ้งท้ายไว้ด้วย เลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ว่าพี่ไพ่ออราเคิลเขาให้เลขอะไรมานะคะ ขออนุญาตหยิบ2ใบนะคะ พี่ไพ่ออราเคิลนะคะ ให้เลขมงคลเลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารรอบสัปดาห์นี้เป็นไพ่ใบนี้นะคะ หมายเลข13นะคะ และไพ่ใบนี้นะคะ หมายเลข55ค่ะ อันนี้เป็นเลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ เป็นการทำนายดวงชะตาแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใคร ฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เฉลี่ยเฉลี่ยดวงกันไป คำทำนายไหนที่ว่าดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจ หรือถ้าคำทำนายไหนที่ไม่ดีก็เก็บเอาไว้เตือนตัวเองให้ระมัดระวังเรื่องนั้นๆ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอบ้างนะคะ หรือถ้าใครที่เป็นสายมูและชอบดูดวง ตามไปเจอพี่หมอได้ที่เพจดูดวงกันเถอะนะคะ ชื่อเดียวกับ channel เลย ที่นั่นยังมีหมอดูโหราศาสตร์ประจำเพจ คืออาจารย์หนึ่งรอ standby ดูดวงให้แก่ทุกคนอยู่ และถ้าใครชอบดูดวงแบบไลฟ์สดนะคะ ตัวพี่หมอเองไลฟ์สดเป็นประจำที่นั่นบ่อยๆเลยนะคะ ฉะนั้นฝากตาม YouTube แล้วก็ตามไปเจอกันที่เพจดูดวงกันเถอะด้วยนะทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ